โอ้โห กรามฝั่งนี้หายไปเลยค่ะเพื่อนๆ คือก่อนหน้านี้จิ๊บมีปัญหาหน้าไม่เท่ากันมากฝั่งขวาฝั่งนี้ค่ะแล้วคือมันหายไปเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Shaba Channel นะคะ กับจิ๊บวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านอะไรนะ สวายเลี่ยง <laughs> ย่านนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าของกินเยอะมาก อร่อยอร่อยนะคะ เยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านปิยะราดหน้านะคะ แล้วก็จะมีร้านนานาถั่วทอดร้านนี้ทีเด็ดมากเลยนะคะ ใครชอบกินถั่วทอดห้ามพลาดคิวยาวเวอร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีเป็นตลาดร้อยปีโคราชนะคะ ที่ใครมาโคราชแล้วก็จะต้องแบบว่ามาหาของอร่อยอร่อยทานที่ตลาดร้อยปีกันด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้มาเจอกับจิ๊บที่ Shaba Channel ใช่ไหมนะคะ ไม่ได้มาพากินของกินอร่อยอร่อยเลยวันนี้จิ๊บจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำสวยกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ อีกหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดเลย เป็นไฮไลท์ของย่านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ คลินิกชบานะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งที่ที่จิ๊บบอกไว้แล้วว่าเป็นที่ที่แบบว่าพิเศษมากๆนะคะของย่านนี้ วันนี้จิ๊บจะมาทำสวยอะไรนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาทำ HIFU อย่างที่บอกเพื่อนๆไปแล้ว HIFU คืออะไรนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยทำหรือว่าจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับการทำ HIFU นะคะเหมาะมากๆเลยกับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใบหน้านะคะ ที่อาจจะมีความหย่อนคล้อยนะคะ ก็ HIFU เนี่ยก็จะช่วยยกกระชับนะคะ โดยการเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับ อัลตราซาวด์นะคะอัลตราซาวด์ที่จะแบบว่าช่วยให้หน้าเนี่ยมันมีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาบอกว่าทำครั้งแรกคือเห็นผลทันทีเลยนะคะแล้วจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ โอ้โห กรามฝั่งนี้หายไปเลยค่ะเพื่อนๆ คือก่อนหน้านี้จิ๊บมีปัญหาหน้าไม่เท่ากันมากฝั่งขวาฝั่งนี้ค่ะ คือมันจะใหญ่กว่าฝั่งนี้ เราทำฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วคือมันหายไปเลยอ่ะ ดีมากๆนี่หนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวพอเราเสร็จสองข้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าจะ V shape นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้จิ๊บก็ทำ HIFU เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่น่าจะสดหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจ นี่นะคะดูความเรียว คือก่อนหน้าเนี่ยนะคะจิ๊บอาจจะมีปัญหาเรื่องกรามฝั่งด้านนี้บอกไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้อันนี้คือหลังทำทันทีสาวๆคนไหนที่อยากจะมาทำ HIFU นะคะ ไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ใครที่กลัวเข็มก็มาทำได้นะคะ ก็เชิญได้เลยค่ะมีโปรโมชั่น 1,990 บาท ไม่จำกัดช็อตนะคะ ยิงจนแบบว่าเอาซะจนแบบหน้าเรียวได้เลย ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบว่ากระชับแล้วก็เรียวมากขึ้นนะคะ ใครที่สนใจก็เชิญได้เลยนะคะ ที่ชบาคลินิกนะคะ